โรงเรียนห้วยยอดตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม ถนนมหามิตร ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ สองงาน ห้าสิบ ตารางวา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอห้วยยอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันจัดการศึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสมปองห่วงจริง
โรงเรียนห้วยยอดบริหารด้วยกรอบแนวคิด การพัฒนาการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง คิดเป็น ทำเป็น มีสมรรถนะตามที่คาดหวัง บรรลุผลการพัฒนาตามจุดเน้นที่ส่งผลสะท้อนเป็นอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน และเกิดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์
อัตลักษณ์โรงเรียน เสียสละ สามัคคี มีวินัยน้ำใจงาม เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนห้วยยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน ผู้เรียนที่ดีย่อมเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบาน โรงเรียนห้วยยอดมีการบริหารจัดการผ่านโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษาด้วยนวัตกรรมของฝ่ายต่างๆ ตามโครงสร้างทั้ง หก ฝ่ายดังต่อไปนี้ ฝ่ายนโยบายและแผน บริหารงานโดย นายเผด็จวรรณบวร ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ฝ่ายนโยบายและแผนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สอดคล้องกับพระบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และมีการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรม ในแผนปฏิบัติการอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ผ่านระบบการติดตาม ตรวจสอบในการดำเนินโครงการและกิจกรรมนั้นๆ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องในแต่ละไตรมาส เมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ ฝ่ายนโยบายและแผน จะมีการดำเนินการสรุปโครงการและกิจกรรม โดยนำผลการดำเนินงานดังกล่าว มาปรับใช้ในการทำโครงการ และกิจกรรมในปีงบประมาณต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผ่านนวัตกรรม Clear Model ครับ
การดำเนินงานตาม Clear Model ของฝ่ายนโยบายและแผน มุ่งเน้นให้ฝ่ายบริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนห้วยยอด มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ส่งผลให้กิจกรรมต่างๆ สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นระบบและส่งเสริมสนับสนุนให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรม ฝ่ายบริหารงบประมาณ บริหารงานโดย นางสาวอัญชลีพร อภินันทิระ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ เป็นฝ่ายสนับสนุนที่สำคัญ ที่จะช่วยให้ภารกิจหลักของโรงเรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการขับเคลื่อน การดำเนินงาน โดยใช้นวัตกรรม Honest Model และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ การบริหารจัดการของฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การรับ และเบิกจ่ายเงิน การตรวจสอบเอกสารหลักฐานทางการเงิน จัดทำบัญชี และทะเบียนคุ้มต่างๆอย่างถูกต้อง คุ้มค่า โปร่งใส และตรวจสอบได้ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการช่วยขับเคลื่อนให้งานโครงการ และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ให้สามารถดำเนินไปด้วยความถูกต้อง เรียบร้อย รวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล อีกทั้งเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน จนได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา หรือที่เรียกว่า ไอ ที เอ อยู่ในระดับ สอง เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ฝ่ายบริหารงานงบประมาณนับเป็นฝ่ายสนับสนุนที่สำคัญ ที่จะช่วยให้ภารกิจหลักของโรงเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยใช้ Honest Model มีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างเป็นระบบ เป็นเครื่องมือในการช่วยขับเคลื่อนให้งาน โครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สามารถดำเนินไปด้วยความถูกต้อง เรียบร้อย รวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ฝ่ายบริหารทั่วไป บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงนิชาพัฒน์โกเอียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ฝ่ายบริหารทั่วไปดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ด้วยนวัตกรรมซุปเปอร์โมเดล โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งบริการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และสถานที่ปฏิบัติงานตามมาตรฐานคุณภาพ ส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน อำนวยความสะดวก ด้วยการจัดสภาพแวดล้อมในด้านต่างๆ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน
จากการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆของฝ่ายบริหารทั่วไป ปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ ผ่านเกณฑ์ระดับดีมาก โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาปลอดภัย โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอีกทั้งยังได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และรางวัล Popular Vote ผลงานคลิปสั้น วิถีใหม่วิถีคุณภาพ กิจกรรมทางเลือกในรูปแบบออนไลน์ด้านความปลอดภัย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมโรงเรียนอ่อนหวาน ผ่านการประเมินตามมาตรฐาน โรงเรียนอ่อนหวานอาหารปลอดภัย โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานนำมาสู่การได้รับการคัดเลือกเป็น โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ นำร่องในการจัดการโรงอาหารอ่อนหวานของจังหวัดตรัง ฝ่ายบริหารงานบุคคล บริหารงานโดย นางสาวอมรรัตน์รอดแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ฝ่ายบริหารงานบุคคลดำเนินงานโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ที่เหมาะสมกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูง มีการเพิ่มพูนความรู้โดยมีโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล ด้วยนวัตกรรม Take Care Model
การดำเนินงานของฝ่ายบริหารงานบุคคล โดยใช้การขับเคลื่อนในรูปแบบ Take Care Model มุ่งเน้นพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เพิ่มพูนความรู้ โดยมีโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล ในกิจกรรมต่างๆ อาทิกิจกรรมพัฒนาความรอบรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาสมรรถนะดิจิทัล กิจกรรมการพัฒนาความสามารถทางภาษาอังกฤษและทักษะภาษาไทย กิจกรรมเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำเพื่อพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากล โครงการพัฒนาด้านการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมโดยใช้การวิจัยเป็นฐานสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการเหลียวหลังแลหน้าพัฒนาองค์กร ฝ่ายบริหารงานบุคคลมุ่งเน้นการพัฒนาครูให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ได้รับความรู้ที่ทันสมัยเพิ่มขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถพัฒนาตนเองได้ตรงตามศักยภาพนำความรู้จากการอบรมไปใช้ประโยชน์ได้จริงอีกทั้งเป็นการพัฒนาครูเพื่อเชื่อมโยงกับวิทยาฐานะประกอบกับการพัฒนาให้เป็นไปตามคุณภาพและมาตรฐานวิชาชีพเพื่อรองรับการประเมินภายนอกต่อไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการบริหารงานโดยนายจิตไตรชูหอยทองรองผู้อำนวยการโรงเรียน
กลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนห้วยยอด มุ่งพัฒนางานวิชาการ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเสริมสร้างทักษะมีงานทำ มีอาชีพให้กับผู้เรียน โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม Creative Model ในการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเสริมสร้างทักษะมีงานทำ มีอาชีพให้กับผู้เรียน
ฝ่ายบริหารงานวิชาการดำเนินงานด้วย Creative Model มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาในด้านความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม เติบโตไปเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นกำลังสำคัญและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีผลงานโดดเด่นจากการดำเนินงานผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการค่ายวิชาการ โครงการเปิดบ้านวิชาการ โครงการพัฒนาสายสัมพันธ์สร้างฝันให้เป็นจริง โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โครงการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพาน้องกลับมาเรียน และโครงการของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนรอบด้าน ส่งผลให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอกหลากหลายกิจกรรม ฝ่ายบริหารงานวิชาการมีโครงการที่โดดเด่นและสะท้อนผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น โครงการทักษะมีงานทำมีอาชีพ เป็นกิจกรรมที่จัดให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากครูและหน่วยงานภายนอก มาร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน จนได้รับรางวัล ผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านการมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการนำเสนอผลงานในการประชุมนานาชาติทางวิชาการ ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย และมีการจัดนิทรรศการการแสดงผลงานนักเรียน การประกวดการนำเสนอผลงานทางวิชาการจากรายวิชา ไอ เอส ให้นักเรียนและผู้สนใจได้เข้ารับชม โครงการห้องเรียนพิเศษ จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน มีกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน กิจกรรมสอนเสริมความรู้ กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันของหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง และอีกความภาคภูมิใจหนึ่ง ในฐานะที่โรงเรียนห้วยยอด เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันโรงเรียนได้ผ่านการประเมินเป็น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษายั่งยืนในระดับดีมาก และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประชุม ซิมิโอเซฟ กับประเทศในกลุ่มอาเซียน เป็นผลจากการดำเนินงานตามโครงการอินทนินชูช่อสานต่อศาสตร์ของพระราชามาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ได้รับการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับโรงเรียนต่างๆ และยังต้อนรับการศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอกอยู่สม่ำเสมอ ฝ่ายกิจการนักเรียน บริหารงานโดย นายสมศักดิ์ดำนิน ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ ซึ่งดูแลงานของที่เกี่ยวกับนักเรียน โดยเฉพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้น้อมนำของ ได้น้อมนำของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาในการบริหารจัดการ โดยดูแลเรื่องของคุณลักษณะของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความซื่อสัตย์สุจริต ความมีวินัย อันใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทยและข้อสุดท้ายก็คือการมีจิตสาธารณะ ซึ่งโรงเรียนห้วยยอดก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาในการบริหารจัดการเรื่องของคุณลักษณะนักเรียน โดยทุกวันก็จะมีกิจกรรม เรื่องของการบูรณาการ หลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาในกิจกรรม นะครับ เช้าขึ้นมาเวลา เจ็ดสี่สิบ นักเรียนก็จะต้องลงเขตพื้นที่เพื่อทำกิจกรรมจิตสาธารณะ นะครับ และก็เป็นการปลูกฝังวินัย ของนักเรียนทุกวัน โดยใช้หลัก โมเดลที่งานกิจการนักเรียนได้เข้ามา นำเข้ามาบริหารจัดการก็คือโมเดลโควิดโมเดล โควิดมาจากตัว C ก็คือการมีส่วนร่วมของคุณครูของนักเรียนทุกคน ตัว O ก็คือ การเปิดโอกาสให้นักเรียน และคุณครูได้ร่วมกันในการแสดงความเห็นความคิดความอ่านในการทำกิจกรรม ตัว V ก็คือการเห็นคุณค่าของทุกคนที่ร่วมงานกัน และตัว I ก็คือคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน ซึ่งในส่วนนี้งานกิจการนักเรียนได้ให้ความสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องของเพศ เรื่องของสิทธิ์ นะครับ และสุดท้าย D ก็คือปัจจัยและ งานสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับงานกิจการนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองก็ดีเครือข่ายก็ดี เราได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากที่สุดครับ
จากการดำเนินงานด้วยโควิดโมเดลของฝ่ายกิจการนักเรียน มุ่งดำเนินกิจกรรมที่พัฒนานักเรียน สนับสนุนและช่วยเหลือดูแลนักเรียนในทุกด้าน ซึ่งการบริหารงานกิจการนักเรียน เป็นงานที่นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน มีความเกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรง มีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้เกิดแก่นักเรียน เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ปรากฏผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์ของนักเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับการคัดเลือก และให้ได้รับรางวัลต่างๆ สร้างความภาคภูมิใจมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความพึงพอใจในผลการดำเนินงาน และปรากฏผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ของสถานศึกษาดังต่อไปนี้ โรงเรียนห้วยยอดผ่านการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทอง รางวัลโรงเรียนสุจริต โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา รางวัลระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษา โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลโรงเรียนคุ้มครองเด็ก รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล และรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด โรงเรียนห้วยยอดได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนดำเนินงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนภายใต้จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจุดเน้นการดำเนินการตามนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ส่งผลให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนตลอดมา โรงเรียนจึงมีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกด้านโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา บริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพสังคมและสถานการณ์ปัจจุบันต่อไป